วันนี้น้องฟ้าจะพาไปเที่ยวสวนกันค่ะ มีทั้งลูกหม่อนดกๆ กระเทียมหัวใหญ่ๆ แล้วก็เก็บผักสดๆมาทำกับข้าวด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าๆแล้วค่ะ น้องฟ้ากำลังเดินทางไปสวน เดี๋ยวจะแวะเอาหลานไปฝากที่โรงเรียนด้วย ตัดภาพมาตอนถึงสวนกันเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ สวนที่มาวันนี้ก็เป็นของพี่ที่รู้จักนะคะ น้องฟ้ามาช่วยถอนกระเทียมค่ะที่สวนเนี่ยก็มีลูกหม่อนแบบนี้เยอะมากเลยค่ะทุกคนแล้วลูกอ่ะคือดกมากๆ ถูกใจน้องฟ้าเลยค่ะ ก่อนน้องฟ้าจะพาพี่ๆทุกคนไปเก็บลูกหม่อน เดี๋ยวน้องฟ้าก็จะไปช่วยพี่เขาถอนกระเทียมก่อนนะคะ ดูสิคะบรรยากาศดีมากๆเลย วันนี้ก็มาเจอพี่ที่รู้จักด้วยนะคะ มาเจอกันแบบไม่ได้นัดหมายเลยค่ะป้าป้าเตรียมตัวทำงานกันเถอะเปล่าจ้า ขอแวบกินข้าวก่อนนะคะทุกคน กินข้าวในนาแบบเนี้ยได้อีกบรรยากาศหนึ่งไปเลยค่ะ คนอื่นเข้าไปทำงานกันหมดแล้วค่ะ ยกเว้นเรา ชิลเกิน ตรงนี้แหละค่ะที่เราจะถอนกระเทียมมีนิดเดียว ส่วนแปลงเนี้ยเป็นของคนอื่นค่ะ อ้าวเริ่มทำงานได้หรือยังเนี่ย กระเทียมเนี่ยถอนง่ายมากเลยค่ะ แทบจะไม่ต้องใช้แรงเลย หัวก็ใหญ่ด้วย เนี่ยแหละค่ะ วันนี้ก็มาช่วยกันทำอยู่สามคนทำงานไปด้วยเมาส์มอยไปด้วยค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จหมดแล้ว ใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงกว่าๆเองค่ะเดี๋ยวเราก็จะทำการมัดจุกนะคะ แล้วก็ขนไปไว้ที่เถียงค่ะ มาดูค่ะทุกคน พี่เขาได้ปลาค่ะ น้องฟ้ารีบวิ่งไปดูอย่างไว ได้มาหลายตัวอยู่นะคะ พอทำงานเสร็จแล้วเนี่ย พี่แอฟก็จะทำกับข้าวให้กินค่ะ ตอนนี้นางก็กำลังไปหาผักกูดอยู่นะคะ ส่วนน้องฟ้ากับน้องสาวเนี่ยก็ยังตื่นเต้นกับลูกหม่อนไม่เลิกค่ะ ต้นหม่อนก็คือเยอะมากทุกคน แล้วก็ลูกคือดกทุกต้นเลยค่ะ เดี๋ยวน้องฟ้าเนี่ยจะทำคลิปแยกตอนกินให้ค่ะ แบบยั่วๆไปเลย ใครดูเนี่ยต้องมีน้ำลายแตกกันบ้างละ ลูกสีม่วงๆเนี่ยหวานมากเลยนะคะ ส่วนลูกสีแดงๆเนี่ยจะเปรี้ยวค่ะ แน่ไม่ต้องห่วงค่ะ เราเตรียมพริกเกลือมา เอาไว้กินยั่วพี่ๆทุกคนโดยเฉพาะเลยค่ะ ไม่รู้มีใครเปรี้ยวปากตามหรือเปล่านะคะ แต่คนพากย์เสียงตอนนี้คือไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะ อย่าลืมดูคลิปกันให้จบด้วยล่ะ น้องสาวเนี่ยก็ย้ำนักย้ำหนาค่ะ ว่าให้เก็บไปฝากด้วย เดี๋ยวน้องฟ้าก็จะเลือกเก็บแต่สีม่วงๆนะคะ เอาไปฝากน้องสาวนางชอบกินแบบหวานๆต่อไปเราก็จะไปเก็บผักกาดกันค่ะ เนี่ยเป็นผักออร์แกนิกเลยนะคะ ปลอดสาร มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ตอนเราปลูกเองเนี่ยทำไมไม่ได้แบบนี้บ้างนะ เราก็จะเก็บผักกาดไปทำกับข้าวนะคะ วันนี้มีใครเดาถูกบ้างไหมคะ ว่าเป็นเมนูอะไร เก็บกวางตุ้งแล้วก็ผักสลัดเพิ่มด้วยค่ะจะไปฝากแม่ที่บ้าน ที่สวนเนี่ยคือมีทุกอย่างจริงๆนะคะ เห็ดก็ยังมีค่ะ วันนี้น้องฟ้าก็รับหน้าที่รอกินอย่างเดียวค่ะ พี่แอฟบอกว่าเดี๋ยวพี่แอฟจะโชว์ฝีมือเองนะคะ บอกให้รอก็รอจริงๆค่ะ กะจะไม่ช่วยอะไรเลยหรือไง เมนูแรกก็มาแล้วค่ะ ไข่เจียวหอมๆ ให้ทุกคนโฟกัสที่ไข่เจียวนะคะ อย่าโฟกัสที่กระทะเด็ดขาด ส่วนเมนูต่อไปที่น้องฟ้าให้พี่ๆทายกันเมื่อกี้ ก็เดาไม่ยากเลยค่ะ เมนูที่น้องฟ้าชอบทำนั่นก็คือผักกาดอุบนั่นเองค่ะ น้องฟ้าว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดาถูกแน่นอน ชัวร์น้องฟ้าเนี่ยลุ้นกับกระทะมากเลยค่ะ ว่าจะรอดหรือจะร่วงทำไปทำมาก็แอบน่ากินอยู่เหมือนกันนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะ พี่ๆทุกคนมากินข้าวกับน้องฟ้าค่ะ ไหนมีใครดูคลิปจนจบบ้างไหมคะ คอมเมนต์มาบอกน้องฟ้าหน่อยนะคะ คลิปนี้จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ